ส่งให้เบอร์11เบอร์11เบอร์11ได้ลูกแล้วได้ลูกแล้วว่าไงได้ลูกแล้วว่าไงลากเข้าไปลากไปเปิด ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านจำปาดงเหนือนะครับจำปาดงเหนือเห็นท่าที่เตะออกเส้น หลัง สนามนะครับเป็นลูกฟรีเป็นลูกเตะมุมนะครับลูกเตะมุม นะครับ ก็ขอบคุณ นะครับ ตะมองนะครับตลาดสดกุลคำสนับสนุนเสื้อทีมจำปาดงเหนือนะครับ ดูแลกันหน่อยนะครับดูแลเลยนะครับ ประตู นะครับของจำปาดงเหนือนะครับ ดูแลกันนะครับเล่นกีฬาให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ กีฬาต้านยาเสพติดสร้างความสามัคคี ให้ ชุมชนของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้นำชุมชนหลายท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรม นะครับ ท่านสทเขต1เขต2นะครับ โอ้ท่านผู้ใหญ่เทิดศักดิ์อุดเศษหุ่นรออยู่หลังคางหลังหุ่น นะครับ วันนี้นะครับผู้สูงอายุ40 ปีบ้านพี่เมืองน้องไปกันแล้วหมดนี่ จำปาดงกับจำปาดงเหนือเนาะ40 ปีขึ้นตอนเย็นเจอกัน ขอเวลาสักพักนึงว่าสันวาสู่ตะกอย ยังมาเล่นกันนั่งกินเหล้าคือเก่า โอ้ลุงพลมาด้วยบ่วันนี้บ่โอ้ ลุงพลมาลง40 ปีบ่โอ้เอา สนับสนุน เอาสามัคคีเปิดเข้ามานะครับหน้าประตูจำปาดงเหนือมงเข้ามายังไม่พ้นเขตอันตรายมงเข้าไปสามัคคีสามัคคีมงให้เบอร์18เบอร์18แปรเบาๆจำปาดงเหนือจำปาดงเหนือ ยังมาผ่านสามัคคีสามัคคีเบอร์34กัปตันทีมตัวที่ทำสกอร์ล็อกเข้าไป ให้เบอร์23เบอร์3ให้เบอร์23 4อ้าวว่าไงไม่ผ่านจำปาดงจำปาดงเป็นท่านที่เตะออกข้าง ครับ บอลคู่นี้ ก็สูสีคุกกี้ สามัคคีทุ่มเข้าไป จำปาดง เบาๆออกข้างไปอีก สามัคคีจะได้ทุ่มนะครับ นะครับสามัคคีเบอร์18ทุ่ม ทุ่มให้เบอร์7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 ส่งให้ ไม่รู้กันนะครับเบอร์14 14ของสามัคคียังได้ลูก ยังได้ลูกนะครับ มองแล้วโยนมาโอ้จำปาดงเหนือสกัดออก สามัคคีเบอร์12ได้ลูกอีกโยนเข้าไปอีก สามัคคีเบอร์7เอ้าเบอร์ 34ได้ลูกอีกแล้ว34สามัคคีโยนเข้าไป จำปาดงสกัดออกข้างหลังนะครับเป็นลูกเตะ มุมนะครับ
ตอนนี้ก็จำปาดงนะครับได้1ลูกนะครับ
นะครับเป็นลูกเตะมุมลูก corner นะครับ
จำปาดง
ของสามัคคี
เสีย1 ลูกนะครับสามัคคีนะครับได้1ลูกนะครับ
เอาโยนเข้าไปแล้วโอ้ย ลูกนี้ super save ครับประตูจำปาดงเหนือโยนเข้ามา โยนเข้ามามงสามัคคีมงยังไม่พ้นกันอันตรายเอ้าสามัคคีเตะขึ้นสูงอีกลูกออกข้างสนามไปนะครับ จำปาดงเหนือจะได้ทุ่ม นะครับ สำหรับ ลูกๆเขาเก็บลูกฟุตบอลด้วยนะครับลูกฟุตบอลกลางนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศก็ดีดีวันนี้บ่แดด
เย็น
นะครับ เอา สามัคคี ลูกนี้กรรมการ ให้เตะที่เส้นหน้าประตู แต่ว่าส่วนผู้เฒ่าลงหมดแดดแต่นี้ <laughs> เดี๋ยวเมาส่งไว้รุ่นโลกหมดขึ้นเลยเห็นไหม จัก <laughs> เอา สามัคคีประตูโยนเข้ามากลางสนาม ว่ายังไง จำปาดงมอง ลูกนี้ทันหรือเปล่ายังทันนะครับยังทัน เบอร์23ส่งเข้ามาไม่ผ่านจำปาดง สามัคคีได้ลูกอีกส่งขึ้นหลังให้เบอร์18เบอร์18ได้ลูก โยนลงไปโอ้ยขั้นต่ำกว่านี้ละเป็นประตูนะครับลูกนี้สูงเกินไป เม็ดหนึ่งคนละ ล้านมาได้วะ โอ้ย อาชีพเนี่ย เอานะครับจำปาดงเหนือเซนเตอร์ตัวสุดท้ายจะเป็นคนเตะนะครับ โยนเข้ามากลางสนาม จำปาดงมง ไม่ผ่านสามัคคี สามัคคีว่าไง ไอ้ โก้
2-0
ไม่รู้กันนะครับลูกนี้ประตูกับผู้เล่นไม่รู้กัน ผล ใครเป็นผู้ทุนทำประตูเนาะกินล้านบัว47นะครับมาเตียยูนพี่ โอ้ ว่าสามัคคีเขตหนึ่งกับนี่บ่โอ้เอา น้ำให้นักกีฬาหน่อยน้ำให้นักกีฬาหน่อยครับ
นะครับตอนนี้
เอาจำปาดงเหนือต้องเร่งนะครับ
กำลัง นะครับแข่งขันระหว่างนะครับจำปาดง่กับบ้าน
2-0ป้ายบ้านสามัคคีบ่มีบ
สามัคคี
เอา ลูกๆที่อยู่ข้างล่างก็ใส่สกอร์ให้หน่อยนะครับ
สามัคคีก็
บ้านสามัคคี
เอาไปแล้วนะครับ2ลูก
เดี๋ยวผมสิว่าบ่มีไปเอายกไปอยู่แล้วนะครับประตู นะครับ ประตูกับผู้เล่นไม่รู้กันนะครับตะกี้นี้ปล่อยให้เข้าเฉยเลยนะครับ สามัคคีเป็นฝ่ายทุ่มเบอร์18เหรียญไส้ประตูเคียงมาสั้นว่าเป็นหลานนั่นเหรียญโอ้ยบักผัก <laughs> ว้าไม่ใส่ผิดขอโทษเด้อเพื่อนอย่าเมาเด้อ <laughs> มันยังมาหาแต่บักผักเลยนี่แม่ เออตตีนไว้นี่เมาเลย เอาจับประดงเหนือได้ลูกเอาสามไม่ผ่านสามัคคีสามัคคีเบอร์7เบอร์7ได้ลูกเอาล็อกหน้าล็อกหลังส่งให้เพื่อนยังไม่ส่งเขียนให้เบอร์10เบอร์11เบอร์11ส่งไปเอา จำปาดงเหนือสกัดจะน้อยผ่านอันตรายนะครับมง ปล่อยลูกออกหลังไปนะครับ ลูกออกหลังไป นะครับ ผู้ภาคก็ต้องไว้นะครับเด้อฟุตบอลมานี่บินมังไปเลยนี่ เอาจำปาดงเหนือจะเป็นฝ่ายเตะขึ้นมานะครับที่เส้นประตู โดยเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายโยนเข้ามากลางสนาม จำปาดงมง จำปาดงเบอร์โยนเข้าไปโอ้โห ซุปเปอร์เซฟเพื่อกันละเว้ยสามัคคีก็ดี ประตูสามัคคีโยนเข้ามา โอ้เกี่ยวกับประตูระวังจำปาดงสาดเข้ามาลูกนี้ ออกข้างสามมาหาผู้ภาคอีกแล้ว ใครอยู่ลูกมันมา
ครับเสียงที่
ต่ำๆเอานะครับ
ท่านได้ยินได้ฟังอยู่ขณะนี้
สามัคคีเป็นคนทุ่ม
การโครงการแข่งขันกีฬา
ผิด ทุ่มว่าแล้วว่าทุ่มผิดว่าหันว่า
ณสนามกีฬา
ต้องยกแขนตึงๆ
เทศบาลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร
นะครับ จำปาดงเป็นฝ่ายทุ่มทุ่มเข้าไป
แต่วันที่ 28 มีนาค
ทุ่มผิดอีกอ้าวเปลี่ยนกัน
ม 6 ถึงวันที่ 4 เมษายน
โดย
2500
เบอร์4 34ลูกไส้สังป่องบ่อนี่
กำลังแข่งขัน
เอา
ระหว่าง
เบอร์18โยนเข้าไปอีกหน้าประตู
บ้านสามัคคี
จำปาดงมงลูกดง
2-0 นะครับ 2-0 สามัคคี
ทำบอลทั น
นะครับได้2 นะครับส่วนจำปาดงได้
ยังทันอยู่นะครับ ให้เบอร์34กัปตันทีม โยนยังไม่โยนนะครับเกี่ยวบอลจำปาดงเหนือสาดขึ้นมา ให้เบอร์10เบอร์10เบอร์10กับ เบอร์เกี่ยวให้เบอร์เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายเบอร์17เบอร์18ให้เบอร์16เบอร์17ให้เบอร์34เอาจำปาดงได้เบอร์12เบอร์12เอาลูกยัง ออกนะครับลูกออกข้าง ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดี สนับสนุนทีมทุกๆทีม สามัคคีโยนเข้าไป ลูกนี้ว่าไง ออก